จ๊ะเอ๋ ผู้ใดอยู่ข้างล่างหั่นน่ะ โถ โอ้ อันนี้เงินทาง ลงซื้อลูก ลิโอ ขุมทรัพย์ อยู่ใต้รถอยู่ แม่สิอยู่ต่อแล้วเด้นี่ หลีกเด้อ มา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  พาลูกมาเลี้ยงงัวจ้ะ พาลูกมา ตัดหญ้าให้งัว <laughs> ตากแดดแล้วเห็นบ่ เอาเข้าห่มเข้าห่ม แม่เป็นคนเอาหญ้าให้งัวลูกเป็นคนนั่งเบิ่ง มื้อนี้บ่เอางัวไปไกลดอกจ้ะเพราะว่า งัวบ่ค่อยสบายก็เลย เอาไว้สวนเจ้าของ งัวเป็น กำลังเป็นโรคระบาดจ้ะเป็นโรคลัมปีที่เป็นตุ่มเป็นตุ่มอยู่นะจ้ะ ส่วนตัวนี้ผัดป่วยลุกบ่ค่อยขึ้น ยามมื้อเช้าต้องซอยสู้ขึ้นซะก่อนค่อยจั่งสิลุกได้ที่ติดตมนี่มื้อวานนี่ไปตกตมจ้ะ ว่ามันสิได้เอารถเครนอบต.มายก โทรแล้วแต่ว่าหั้ง เขามาบ่ได้ฮอดดีซ้ำ ลุกก่อนแล้วแน่ๆๆไปซนน้องหยังลูก เดี๋ยวเบิ่งเจ้าของพ่อเปๆนี่อีสาม อีหยังเกาะ ทักว่าหยัง ทักว่าหยัง ทับกับน้องมาเลี้ยงงัวเด้อครับ ผมทับกับน้องมา เอาหญ้าให้งัว มาเลี้ยงงัวซอยแม่ ไปละ แดดเริ่มร้อนแล้วจ้า เฮามานั่งเซาเมียอยู่ใต้ต้นแคทงเนาะจ้ะ ต้นแคทงต้นนี้ขุดมาปลูกได้หลายปีแล้ว เริ่มสิออกดอกให้ได้เก็บกินแล้วจ้า ปีนี้ก็คือสิได้ลวกอยู่ดอกเนาะ ทาง เงินทางทราบ เจ้าเมียบ่ลูกโอ้ยเลี้ยงงัวเมียติ ฝากเฮียน ฝากบ้านน้องยูโรในเด้อจ้าแม่